แค่2 item กู้หน้าใสของพลอย ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อก่อนอะพลอยไม่ได้หน้าใสขนาดนี้แม้ไม่ได้แต่งหน้าแต่การ double cleansing ก็สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าพลอยเป็นคนผิวมันแล้วก็แพ้ง่ายมากๆเดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปหน้าเมื่อก่อนให้ดูนะว่าเมื่อก่อนอะพลอยมีทั้งรอยสิวแล้วก็สิวอุดตันอะเยอะมากๆเลยแล้วพลอยก็ลองผิดลองถูกกับ skincare มาเรื่อยๆได้มาลองใช้ cleansing oil ซึ่งไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมอะคือเราถูไปเรื่อยๆอะมันจะมีทั้งสิวตันแล้วก็สิ่งสกปรกอะติดนิ้วของเราออกมาเลยนะทุกคนซึ่ง cleansing oil ที่พลอยเลือกใช้ก็จะเป็นของมัตสึคิโยถ้าเกิดใครที่ดูช่องพลอยตั้งแต่เริ่มอะจะเห็นเลยว่าพลอยอะออกมาป้ายยาตัวนี้บ่อยมากๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย คือตอนนี้ clean ด้วย cleansing oil น่าจะมันมากๆใช่ไหม แต่ว่าพอเขาโดนน้ำมาทุกคน มันจะแตกเป็นน้ำนมแบบนี้ เห็นไหมทุกคน มันจะรู้สึกสะอาดแบบผิวไม่เอี๊ยดอะ feeling หลังจากที่เราล้าง cleansing oil เสร็จอะผิวมันจะนุ่มๆ ลื่นๆ ทุกคนเคยใช้สครับผิวที่เป็นน้ำนมไหม feeling มันเหมือนแบบนั้นเลย แล้วก็ปกติอะพลอยจะใช้ตามด้วยสบู่แดง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่หน้าไม่ค่อยมีปัญหา คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าใช้แค่ cleansing oil อย่างเดียว ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ไม่ต้องตามด้วยอะไรเลย ก็เว้นดวงตาไว้ แล้วหน้าของเราก็จะดูเด็ก แล้วก็จะเกิดริ้วรอยช้าลงด้วยนะ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีรักษาสิวในราคาย่อมเยา ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะพลอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ take care มากๆค่ะ บ๊ายบาย